การจดทะเบียนสมรสตามกฎหมายไทย ระหว่างผู้ที่มีสัญชาติไทยกับผู้ที่มีสัญชาติเยอรมัน โดยเอกสารที่จะต้องยื่นส่วนแรกจะเป็นของคู่สมรสฝ่ายสัญชาติเยอรมัน หนึ่ง หนังสือเดินทางหรือบัตรประชาชน สอง ใบรับรองถิ่นพำนักในประเทศเยอรมนี สาม ใบสูติบัตร สี่ ในกรณีที่เคยแต่งงานมาแล้ว และมีการหย่าร้างก็จะต้องมีใบหย่าด้วยนะคะ ส่วนที่ สอง จะเป็นเอกสารในส่วนของผู้ที่มีสัญชาติไทย หนึ่ง หนังสือเดินทางหรือบัตรประชาชน สอง ใบสูติบัตร สาม สำเนาทะเบียนบ้าน สี่ คำร้องเกี่ยวกับงานทะเบียนครอบครัวจากสำนักงานทะเบียนกลางที่แจ้งการตรวจสอบข้อมูลการสมรสหรือการหย่าด้วยคอมพิวเตอร์ ส่วนคนที่เป็นโสดจะมีเอกสารเพิ่มเติมก็คือหนังสือรับรองโสด หรือสำหรับคนที่เคยแต่งงานมาแล้ว และมีการหย่าร้าง ก็จะต้องมีใบทะเบียนหย่าพร้อมบันทึกครหกหนังสือรับรองสถานภาพว่ายังไม่ได้มีการแต่งงานกับผู้ใดอีก ใบทะเบียนสมรสพร้อมบันทึกครสองกับคู่สมรสคนเดิม ใบหย่าครเจ็ดคำพิพากษาของศาลให้มีการหย่าร้าง หรือถ้าเป็นม่ายคู่สมรสเสียชีวิต ก็ต้องมีหนังสือรับรองสถานภาพไม่ได้จดทะเบียนสมรสใหม่กับคนไหนอีกนะคะ และจะต้องมีใบทะเบียนสมรสพร้อมใบบันทึกครสองและใบมรณบัตรของคู่สมรสผู้ที่เสียชีวิตด้วย ห้า สำเนาบัตรประชาชนของพยานสองค